สบายดีป้าลุงสบายดีทุกหม่องทุกบ่อน พบพ้อกับช่องน้องอรคือเก่า ยามเช้าๆป้าลุงเอ้ย เมื่อคืนนี่ฝนตกป้าลุง แต่มีน้ำส่ำนี้แหละ <laughs> ตกพอดีดินซุ่ม ตอนนี้ก็ยังตกอยู่หยิบๆป้าลุงเอ้ย ในมื้อเช้านี่กล้าโคตรงามป้าลุงเอ้ยแนมไปแล้วเขียวกระเดาะ ถ้าพ่อกำลังดูดน้ำขึ้นผู้ป้าลุงเอ้ย เฮาก็สิมาลกกาถ่า ใครแต่ดินมันซุ่มป้าลุงเอ้ยดูดก็บ่เฮิงปานใด ฝนตกป้าลุงเอ้ยเมื่อคืนนี่ตกแฮงเติบ หากบ่มีน้ำพอดีดินซุ่ม พากันลกกาถ่าป้าลุงเอ้ย
บ่ได้แห้งนะ
จักว่าสิหยิบเบิดมื้อบ่จักมื้อนี้ก็ คือ
ที่ 11 12เนี่ยฝนแห้ง
ฮะ
ตัวที่ 11 12
ที่11ที่12เออ
เอ้าก็หาว่าของเช้านี่
ข่าวบ่
ข่าวตัว
ฝนก็บ่แน่นอนบ่มีไผลงมาแต่เทิงฟ้า กลับไปเรื่อยๆเห็นเลย เฮาก็เว้าตามข่าวหั้นแหละเฮาก็
ตีดิบผมพี่น้อง มาดิพี่น้อง ฝนห้ามกะ
ลงมาลกกะถ่าไปเลย ถ่าตะบอกขาดแล้วเฮาก็ไปดำคือเก่า
งาม
ยามมื้อเช้านั่นมันบ่แห้งนะงามปะโรยกะนะ โอ้ตะพอกำลังดูดน้ำใส่อยู่บ่ ตกอยู่แต่ว่าก็บ่แห้งปานใดแต่ว่ามันหึง ฮอดมื้อเช้าก็พอดีดินชุ่ม พอดีโหดเครื่องปลูก แล้วก็ทำกะพอดีเลย ถ้าก็มาลกมือโพงเลย บ่ ถ้าก็ได้สองมัดถ้าก็ลงมาไปลงเลย โลกตอนเช้า 2 4 6 8 10 12 4 16 มัด ได้ 16 มัดปะลุงเอ้ย แต่ว่าสิไปดำนาแล้ว น้องกูจะเพิ่นดำนาแล้วบ่ ยามมื้อเช้านี่กะโคตรงามปะลุงเอ้ย เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกห้ำแน่ หากก็มาเช้าหวังได้หันปะลุงเอ้ย ฝน ก็สิงามแน่ เขียว ไฮ่นี้น่ะดูดน้ำใส่ก็เลยมีน้ำหงปะลุงเอ้ย เมื่อวานนี่ดูดน้ำใส่ ไฮ่แรกปะลุงเอ้ย ไฮ่แรกของเช้ามื้อนี้ ตัวดำเมื่อวานนี่ก็ปะลุง หาไฮ่ เพื่อถ้าพอดูดน้ำได้ค่าแล้ว เฮาได้กล้า 10 กว่ามัดปะลุงเอ้ย บาดนี้ก็สิดำเลียนต่อกันไปน่ะ ลงหาพายพุ้นละบาด ดำต่อลงพุ้น ว่าสายยางเฮาขึ้นบ่เถิงทางนี้ปะลุงเอ้ย มันไกล อันนี้ก็ไกลเติบแล้ว ลงไปฮอดพาย ดำแล้วไปไฮ่หนึ่งแล้วปะลุง ไฮ่ที่สองกำลังพาด ตัวนี้สิไฮ่ใหญ่ ยาวแน่ แต่ก็ธรรมดา พอดีธรรมดา บ่ใหญ่ปานใด กกไม้หลาย ทุ่งนี้ยังบ่หลายปานใดป้าลุงเอ้ย เพราะว่าไถปลูกมันนำ ยังแต่ค่าส่ำแนมเห็นนี่แหละ แล้วก็ลงไปหาพายนั่น แคมป่าขึ้นมาสวนมันขึ้นมานี่ แต่ค่าฮั้วนี่แหละป้าลุงเอ้ย แต่ค่าฮั้วมานี่ นี่ แล้วก็ฮั้วตะกร้าหั้น มีส่ำนี้ปะนะป้าลุงเอ้ย นาทุ่งนี้ เพราะว่าไถปลูกมันนำก็เลยยังบ่หลายปานใดปีนี้ แล้วไอ้นี่จะขึ้นกินข้าวเด้อ ไปขึ้นก่อนเตะลงมา คือบ่ดับมาให้มันเบิดนั่นน่ะ โอ้ย บ่ ป้าไว้ให้ไผน่ะ ป้าให้ไผน่ะ สิขึ้นไปเอาใหม่บ่น่ะ แล้วไอ้นี่ชุดน่ะ หันจังขึ้นกินข้าวเด้อ อ้อยตัวน่ะ บ่แล้วบ่ขึ้นเด้อนี่ ไฮ่บ่ใหญ่ดอก ไฮ่น้อยๆ หนึ่ง หิวข้าวแฮงบ่จัก จนบ่ปากบ่ติง หิวข้าวแฮงก็บ่จัก อันนั้นจักบ่ปากบ่ติง บ่ ฮะ หิวข้าวแฮงแล้วจัก จักบ่ปากบ่ติง มื้อนี้ก็สิดำแต่ไฮ่ลุ่มแล้วก็เบิดกะเลย ได้อยู่ มื้อนี้สามไฮ่กับไฮ่ลุ่ม พอดีกะเบิด ครึ้มอยู่หากบ่ตกฝนก็ได้ มื้อนี้บ่มีแดดเลย แต่ว่าฝนบ่ตกเลย แต่พอเอางัวไปผูกอยู่ ลุยต่อ จักหน่อยจะขึ้นกินข้าว สิแล้วไฮ่นี่แหละ ขึ้นบ่อ้อย ดูน้ำต่อ คือว่าดำมาแล้วให้เลยบ่ ให้อีกหน่อยหนึ่ง เจ็บแล้ว ให้ใหญ่เติบปะลุงเอ้ย ดูดใส่คือเก่าปะลุงเอ้ย ครึ้มมาแต่บ่ฝนบ่ตก สิพากันขึ้นกินข้าวแล้วปะลุงเอ้ย มาฮอดนี่ก็สิได้ลาแล้วปะลุง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอรแน่เด้อปะลุง พ้อกันคลิปหน้าปะลุง สบายดี